เมื่อเหตุบังเอิญทำให้คนแปลกหน้าสิบคนต้องมาอยู่ด้วยกัน และเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อมีคนค่อยๆตายไปทีละคนทีละคน และการตายของคนพวกนั้น มันไม่ทิ้งหลักฐานไว้แม้แต่ชิ้นเดียว และคนที่พวกเขาสงสัยมากที่สุดก็ดันถูกฆ่าไปซะอย่างนั้น แล้วใครกันล่ะ คือฆาตกรตัวจริง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Identity เพชรฆาตไร้เงา เมื่อเรื่องบังเอิญทำให้คนแปลกหน้าสิบคนมาเจอกัน เกิดพายุขนาดใหญ่ขึ้น พายุนั้นทำให้วิทยุและโทรศัพท์ไม่สามารถใช้การได้ ถนนทุกเส้นเองก็ถูกตัดขาด พวกเขาจึงจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันที่โรงแรมแห่งนี้ และเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พวกเขาค่อยๆตายไปเรื่อยๆทีละคนทีละคน และการตายของพวกเขา มันยังไม่ทิ้งหลักฐานเอาไว้ และเรื่องหลายเรื่องก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ แล้วใครกันล่ะที่เป็นคนก่อเรื่องนี้ขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องด้วยนะครับ คุณณัฐพัฒน์วงศ์สุนไกร ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการ donate สนับสนุนช่อง แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนท่านอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เมื่อหลายปีก่อนมีเหตุฆาตกรรมสยองขวัญเกิดขึ้น คดีนั้นมีเรื่องหลายเรื่องที่มีความแปลก ถึงแม้พวกเขาจะสามารถจับคนร้ายได้ แต่มันก็ไม่มีอะไรเลยที่ชี้ว่าเขาเป็นคนทำ ทั้งการสืบสวน การเข้าเครื่องจับเท็จ เขาสามารถผ่านมันมาได้อย่างง่ายดาย เขาคือฆาตกรที่ก่อคดีนั้นขึ้น หรือว่าเป็นแค่แพะรับบาปกันแน่ ในค่ำคืนนั้น ผู้พิพากษาถูกปลุกขึ้นมาในกลางดึก จะมีการพิจารณาคดีใหม่อีกครั้ง ซึ่งเป็นการพิพากษาฆาตกรคนนั้น เรื่องตัดกลับมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง คนดูแลที่นี่กำลังจิบเหล้าอย่างสบายใจ อยู่ๆมันก็มีรถคันหนึงขับเข้ามาอย่างเร่งรีบ คู่สามีภรรยาเข้ามาที่โรงแรม พวกเขาเพิ่งเจออุบัติเหตุมาและต้องการความช่วยเหลือ ก่อนหน้านั้น คู่สามีภรรยาและลูกก็ขับรถกันมาเรื่อยๆ แต่รถของพวกเขาดันยางแตกซะอย่างนั้น และสาเหตุที่ทำให้ยางรถของพวกเขาแตก มันเป็นเพราะรองเท้าส้นสูงอันหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้น สาวสวยคนหนึ่งกำลังขับรถมาที่เมืองแห่งนี้ โดยเธอเป็นพวกต้มตุ๋น และเธอก็ได้ขโมยเงินเศรษฐีแก่มาจำนวนมาก แต่ระหว่างที่เธอขับรถไปเรื่อยๆ กระเป๋าเสื้อผ้าของเธอมันดันตกซะอย่างนั้น ซึ่งหนึ่งในของในกระเป๋านั้น มันก็คือรองเท้าส้นสูง สามีทำการเปลี่ยนยางรถ ทุกอย่างก็ดูจะไปได้สวย แต่จู่ๆมันก็มีรถคันหนึ่งพุ่งมาชนภรรยาของเขา ซึ่งรถคันนั้นมันคือรถของดาราสาวคนหนึ่ง เธอสั่งให้คนขับรถหาของในกระเป๋าให้ และระหว่างที่คนขับรถกำลังหาของ รถของพวกเขาก็เกิดเสียหลัก แล้วก็พุ่งไปชนภรรยาของครอบครัวนั้น ดาราห้ามไม่ให้คนขับรถลงไป เพราะเธอเองก็ไม่อยากรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คนขับรถก็ไม่ยอม เขาไม่ใช่คนแบบนั้น คนขับรถรีบพาครอบครัวนั้นขึ้นรถ แล้วก็ขับพาพวกเขาไปเรื่อยๆ จนพวกเขาเดินทางมาถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง แต่ที่โรงแรมโทรศัพท์ไม่สามารถใช้การได้ คนขับรถจึงตัดสินใจขับรถต่อไป เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากในเมือง แต่ระหว่างทาง เขาก็ได้เจอกับสาวสวยที่รถเสียอยู่ และเขาก็รับเธอขึ้นรถมาด้วย คนขับรถขับรถต่อไป แต่ทางข้างหน้าของพวกเขามันดันขาดซะอย่างนั้นเขาเองที่ไม่ทันได้มองก็ทำรถตกข้างทางเขารีบขอความช่วยเหลือกับรถที่ขับผ่านมามันคือคู่รักหนุ่มสาวที่กำลังเดินทางไปในเมืองคนขับรถก็บอกว่าทางข้างหน้ามันขาดที่เดียวที่สามารถหลบพายุได้มันก็คือโรงแรมแห่งนั้นแล้วพวกเขาก็มุ่งหน้ากลับไปที่โรงแรมพวกเขาทุกคนจำเป็นต้องพักที่โรงแรมแห่งนี้ระหว่างที่ทุกคนกำลังแยกย้ายกันไปพักจู่ๆมันก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาซึ่งรถคันนั้นเป็นรถของตำรวจคนหนึ่งเขาพาฆาตกรโรคจิตที่เพิ่งจับได้มาด้วยพวกเขาเองก็ไปไหนไม่ได้เช่นกันตำรวจก็ล็อกนักโทษไว้ที่ห้องน้ำทุกคนในที่นี้ต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาหาดาราเธอออกไปนอกห้องเพื่อหาสัญญาณโทรศัพท์แล้วจู่ๆเธอก็โดนใครบางคนฆ่าคนขับรถได้ยินเสียงร้องของดาราคนนั้นเขาจึงรีบออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขาตามเครื่องประดับของดาราคนนั้นไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องซักผ้าแต่มันก็มีเครื่องซักผ้าเครื่องนึงมีเสียงประหลาดเขาจึงทำการเปิดเครื่องซักผ้าเครื่องนั้นและเขาก็ถึงกับช็อกเขาเจอหัวของดาราคนนั้นอยู่ในเครื่องซักผ้าแล้วภายในถังนั้นมันยังมีกุญแจหมายเลขสิบอยู่ด้วยนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ทุกคนเองก็มาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาจึงรีบไปดูนักโทษแต่กลายเป็นว่านักโทษหนีไปแล้วทุกคนต่างอยู่ในอาการหวาดกลัวตำรวจและคนขับรถออกตามหาฆาตกรคนนั้นก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปแต่ในระหว่างนั้นคู่รักวัยรุ่นทั้งสองคนเกิดทะเลาะกันและฝ่ายหญิงก็มาหลบในห้องน้ำฝ่ายชายกำลังจะพังประตูเข้ามาเธอเองที่กลัวสุดขีดก็หนีออกมาทางหน้าต่างคนขับรถและตำรวจมาเจอเธอเข้าและพวกเขาก็รีบเข้าไปดูในห้องนั้นแต่กลายเป็นว่าฝ่ายชายตายไปซะแล้วทางหน้าของนักโทษเขาก็หนีออกมาเรื่อยๆแต่ตำรวจกับคนขับรถก็ช่วยกันจับไว้ได้พวกเขาบอกให้เจ้าของโรงแรมเฝ้านักโทษเอาไว้ตำรวจและคนขับรถจะไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมสาวสวยเองก็ถามกับคนขับรถคุณน่ะเคยเป็นอะไรมาก่อนกันแน่ท่าทีของคุณมันไม่ใช่คนขับรถธรรมดาธรรมดาเขาเองก็เล่าถึงอดีตของเขาเขาเคยเป็นตำรวจมาก่อนแต่เขาไม่สามารถช่วยชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งเอาไว้ได้สภาพจิตใจของเขาก็แย่ลงเรื่อยๆแล้วมันก็ทำให้เขาไม่สามารถเป็นตำรวจได้อีกแล้วและระหว่างที่เขากำลังเก็บหลักฐานเขาก็ได้เจอกุญแจอันหนึ่งที่ศพซึ่งมันเป็นกุญแจหมายเลขเก้าและห้องหมายเลขเก้าก็ไม่ใช่ห้องของผู้ชายคนนั้นจู่ๆเจ้าของโรงแรมก็เข้ามาด้วยท่าทีประหลาดแล้วเมื่อพวกเขาไปดูที่ตัวฆาตกรเขาก็ถูกบางคนฆ่าตายไปแล้วและที่เท้าของเขามันยังมีกุญแจหมายเลขแปดอยู่ด้วยในตอนนี้เจ้าของโรงแรมกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเขาได้จับสาวสวยมาเป็นตัวประกันและระหว่างที่การต่อสู้เกิดขึ้นพวกเขาก็ได้เจอศพอีกศพหนึ่งอยู่ในตู้แช่เย็นและความจริงก็เปิดเผยเขาเองไม่ใช่เจ้าของโรงแรมแห่งนี้เขาเป็นเพียงแค่นักพนันที่หมดตัวแล้วก็ขับรถผ่านมาที่โรงแรมแห่งนี้ศพนี้คือศพของเจ้าของโรงแรมคนเก่าแต่เขาไม่ได้เป็นคนฆ่าพอมาถึงเขาก็ตายอยู่แล้วเขาที่ต้องการเงินเป็นอย่างมากจึงปลอมตัวเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งนี้เขาพยายามที่จะขับรถหนีแต่ระหว่างนั้นเด็กก็มาขวางทางพ่อจึงรีบเข้ามาช่วยเด็กคนนั้นแล้วก็กลายเป็นเขาเองที่ถูกรถชนจนเสียชีวิตเจ้าของโรงแรมถูกจับมัดกับเก้าอี้แต่ในระหว่างนั้นแม่ที่บาดเจ็บอยู่ก็เสียชีวิตลงแต่เรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อใต้เตียงที่แม่เสียชีวิตมันมีกุญแจหมายเลขหกวางอยู่พวกเขารีบกลับไปดูที่ศพของพ่อและพวกเขาก็ต้องช็อกมากยิ่งขึ้นเมื่อที่ศพของพ่อ มันมีกุญแจหมายเลขเจ็ดตกอยู่ ทุกครั้งที่มีการตายเกิดขึ้น มันจะมีกุญแจตกอยู่ด้วย และเลขในกุญแจพวกนั้น มันก็ยังนับถอยหลังด้วยเช่นกัน และเพื่อความปลอดภัย เขาบอกให้พวกผู้หญิงและเด็กหนีออกไปจากที่นี่ แต่สาวสวยก็ยังยืนยันว่าเธอจะอยู่ด้วย แฟนสาวและเด็กก็ไปขึ้นรถ แต่กลายเป็นว่ารถคันนั้นเกิดระเบิดขึ้น แต่เมื่อพวกเขาดับไฟที่รถ พวกเขาก็ไม่เจอศพสองคนนั้น และเมื่อพวกเขาไปดูที่ศพของฆาตกร ศพของฆาตกรก็หายไป ศพของคู่รักฝ่ายชายก็หายไปด้วย หัวของดาราเองก็หายไปเช่นกัน รวมถึงศพของพ่อและแม่ก็หายไปด้วยเช่นกัน นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งสี่คนกลับมาทบทวนเรื่องราวทั้งหมด และพวกเขาก็เจอกับความจริงสุดช็อก ทั้งสิบคนที่มาอยู่ที่นี่ในคืนนี้ ทุกคนต่างเกิดวันเดียวกัน และจู่ๆคนขับรถก็เกิดอาการวูบ เขาตื่นขึ้นมาในห้องพิจารณาคดี หมอได้ถามกับเขา เขาจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไหม คนขับรถก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง แล้วคุณรู้จักชายคนนี้ไหม ซึ่งคนขับรถก็บอกว่าเขาไม่รู้จัก ชายคนนี้เขาเป็นฆาตกรโรคจิตที่สังหารคนไปอย่างโหดเหี้ยม และคุณเล่าเรื่องพวกนี้ให้ผมฟังทำไมล่ะ แล้วทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วหมอก็บอกกับเขา เพราะว่าคุณก็คือหนึ่งในบุคลิกของชายคนนี้ยังไงล่ะ และเรื่องทั้งหมดก็เปิดเผย เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโรงแรม มันคือหนึ่งในการรักษาของหมอ เขาป่วยเป็นโรคหลายบุคลิกเนื่องจากปมในวัยเด็ก และหนึ่งในสิบตัวตนนั้น มีหนึ่งตัวตนที่เป็นฆาตกรโรคจิต หมอได้ขอความช่วยเหลือจากคนขับรถ ให้เขาตามหาตัวตนที่เป็นฆาตกร แล้วก็ฆ่าตัวตนนั้นทิ้งซะ ไม่อย่างนั้นชายคนนี้จะถูกประหารชีวิต คนขับรถกลับมาที่โรงแรมแห่งนั้น และความจริงก็เปิดเผย ตำรวจคนนั้นไม่ใช่ตำรวจจริง เขาคือนักโทษอีกคน ระหว่างทางเขาได้ทำการฆ่าตำรวจทิ้ง แล้วก็ปลอมตัวเป็นตำรวจคนนั้น เจ้าของโรงแรมถูกตำรวจปลอมฆ่า สาวสวยเองก็กำลังจะถูกฆ่าเช่นกัน แต่คนขับรถก็มาช่วยเอาไว้ ตำรวจปลอมถูกจัดการลงได้สำเร็จ คนขับรถสามารถจัดการตำรวจปลอมได้ แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของเขา ตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งตัวตนเท่านั้น หมอได้พิสูจน์ในผู้พิพากษาเห็น และการประหารชีวิตก็ถูกยกเลิก สาวสวยไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในไร่แห่งหนึ่ง แต่ระหว่างที่เธอกำลังขุดดิน เธอก็ได้เจอกุญแจหมายเลขหนึ่ง และความจริงข้อสุดท้ายก็ได้เปิดเผย ตัวตนที่เป็นฆาตกร และทำการก่อเหตุในครั้งนั้น รวมถึงการฆ่าตัวตนทั้งหมดทิ้ง มันก็คือฝีมือของเด็กคนนั้น และตัวตนของสาวสวยก็ถูกฆ่า ตัวตนของเด็กเข้าครอบครองร่างกายอย่างสมบูรณ์แบบ เขาทำการฆ่าหมอและคนขับรถทิ้ง และ Identity ก็จบลงแค่นี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ ก็มาถึงส่วนอธิบายกันแล้วนะครับ เรื่องนี้จะเป็นการเล่นกับโรคหลายบุคลิก หรือที่เรียกกันว่าโรค เอ็ม พี ดี Multiple Personality Disorder ซึ่งเรื่องจะบอกเล่าเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตคนหนึ่งที่เขาได้ทำการก่อเหตุฆาตกรรม และผลการวินิจฉัยของเขา มันบอกว่าเขาเป็นโรคหลายบุคลิก โดยเขาก็มีถึงสิบบุคลิกด้วยกัน ซึ่งก็คือสิบคนในเรื่องที่อยู่ที่โรงแรมนั่นแหละครับ และมีหนึ่งคนที่เป็นฆาตกรโรคจิต แล้วก็ทำการก่อเหตุในครั้งนั้น โดยไอ้โรคหลายบุคลิกเนี่ยครับ แต่ละบุคลิกจะแยกออกจากกันอย่างชัดเจน อย่างที่เราเห็นเลยครับ มีทั้งคนขับรถ เจ้าของโรงแรม สาวสวย ดารา หรือแม้แต่นักโทษ และการฆ่ากันในโรงแรมที่เกิดขึ้นถ้าตัวตนไหนถูกฆ่า ตัวตนนั้นก็จะหายไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้จากปมในวัยเด็ก อย่างเช่นนักโทษในเรื่องนี้ครับ เขามีอดีตในวัยเด็กที่โหดร้าย ทำให้เขาสร้างอีกสิบตัวตนขึ้นมา แต่จริงๆแล้วมันมีสิบเอ็ดบุคลิกครับ มันคือตัวตนของเด็กน้อยครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว ผมแนะนำให้ทุกคนไปหาเรื่องนี้ดูกันครับ มันมีหลายจุดมากๆที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกต อย่างเช่นจุดแรกเลยครับ เรื่องก็บอกใช่ไหมครับ ว่าคนขับรถเคยเป็นตำรวจมาก่อน มันก็บอกใบ้เราตั้งแต่แรกเลยครับ ทั้งการตามหาหลักฐาน หูตาที่ดีกว่าคนทั่วไป การเก็บหลักฐานที่มีความละเอียดอ่อน ซึ่งนั่นก็ตรงกันข้ามกับตำรวจปลอมเลยครับ ที่เขาเป็นนักโทษ ในเรื่องเราจะไม่เห็นเขาหาหลักฐานเลยครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดมากๆเลยครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว ทุกคนไปหาหนังดูกัน ผมรับรองเลยครับ มันจะทำให้หนังสนุกขึ้นมาก แล้วมันจะแอบจิกกัดช่องว่างทางกฎหมายนิดหน่อยนะครับ ผมว่าหลายคนคงจะเห็นผ่านตากันมาบ้าง บางคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้น ฆาตกรกลับมีความผิดปกติทางจิต และแทนที่พวกเขาจะได้รับโทษอย่างสาสม มันกลับกลายเป็นว่าเขาไปอยู่โรงพยาบาลซะอย่างนั้น มันก็เสียดสีตอนท้ายเรื่องเลยครับ ที่หมอพยายามช่วยคนไข้มาทั้งเรื่อง ถึงแม้มันจะเป็นอาการทางจิต มีเพียงหนึ่งบุคลิกเท่านั้นที่เป็นฆาตกร แต่ยังไงสิ่งที่เขาได้ทำไปแล้ว มันคือการฆ่าคนเป็นจำนวนมาก ตอนสุดท้ายกลายเป็นว่าหมอโดนฆ่าเองซะอย่างนั้น มันพยายามจะสื่อครับ ว่าถ้าเรื่องพวกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองหรือครอบครัว มันก็ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกที่หลงเหลือจากเหตุการณ์นั้นได้ แล้วมันคงไม่มีครอบครัวของเหยื่อคนไหนหรอกครับ ที่พอใจจะให้ฆาตกรที่ฆ่าครอบครัวของพวกเขา ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแทนที่จะถูกประหาร ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Identity และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับชมกัน ไว้เจอกันในหนังเรื่องต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ